ไปติดตามกันในเรื่องของกาชาดเชียงใหม่ค่ะ จัดโครงการกาชาดเชียงใหม่รวมใจให้โลหิตล้านซีซี ให้ชีวิตให้ประจำ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่หอประชุมอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ นายศิวะทมินกานนท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ เปิดโครงการกาชาดเชียงใหม่ รวมใจให้โลหิตล้านซีซี ให้ชีวิตให้ประจำ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลตลอดเดือนกรกฎาคม โดยออกหน่วยรับบริจาคโลหิตจำนวน แปด แห่ง มีเป้าหมายผู้บริจาคโลหิตจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบ คน เพื่อลดปัญหาการขาดแคลนโลหิต สำรองปริมาณโลหิตให้เพียงพอต่อความต้องการ และทันต่อการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ภายในงานนะครับมีการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต รับบริจาคดวงตาและอวัยวะ โดยได้รับการสนับสนุนจากอำเภอฝาง ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบ จังหวัดเชียงใหม่ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ กิ่งกาชาดอำเภอฝาง รวมถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่อำเภอฝางครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในสิบโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับสำหรับการบริจาคโลหิตนะครับ ถ้าหากว่าวันนี้ไม่ทันนะครับก็สามารถไปบริจาคได้ตลอดในช่วงนี้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับ คืนนี้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
งดแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ตื่นแต่เช้านะครับรับประทานอาหารให้เต็มที่